ฉลอง หนึ่งร้อย subscriber เย้ กิจกรรมฉลอง หนึ่งร้อย subscriber ของช่อง Everything NaNon มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรามี สาม รางวัลนะคะ ก็คือรางวัลที่ หนึ่ง มีบัตรละครเวทีเรื่องนี้ นี่ต้องรักต้องเป็น The Musical นะคะ ละครเวทีเรื่องเนี้ยมันเป็นละครเวทีเกี่ยวกับผู้กำกับหญิงท่านหนึ่ง แล้วก็แบบเออ ชอบเรียกอะไรอะเป็น perfectionist อย่างนี้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งแบบสิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป แล้วแบบเขาต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้สิ่งรอบตัวแบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ น่าติดตามมากๆเลยค่ะทุกคน เรามีบัตรสองที่นั่ง รอบวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม บ่ายโมงตรง ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ ตรงสยามเลยค่ะทุกคน เดินทางง่ายมากติด บี ที เอส ก็มีบัตรสองที่นั่ง อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ ส่วนอีกสองรางวัลนะคะ เป็นสมุดโน้ตพร้อมโพสต์อีกจาก Double A ค่ะ นี่ เราให้แบบอันนี้หนึ่งรางวัล แล้วก็อันนี้หนึ่งรางวัล นี่ อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ รายละเอียดกิจกรรมนะคะ แค่ทุกคนมากด subscribe ช่อง Everything NaNon ใน YouTube Channel เรานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็กดไลค์เพจ Everything NaNon ค่ะ หลังจากนั้นก็แชร์หนึ่งคอนเทนต์วิดีโอจาก YouTube ไปที่หน้า Facebook ตัวเอง พร้อม capture หน้าจอนั้นไว้ใต้โพสต์นี้ใน Facebook Fanpage ของเราเลย แค่นี้เองค่ะทุกคน ก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลของเราแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายขนาดนี้ก็รีบมาร่วมกิจกรรมกันนะคะ วันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย